เทเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดอยากทำสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อน โดยล่าสุดนั้นเทเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดได้เริ่มภารกิจในการเป็นแชมป์โลก 4 สถาบันหลักในเวลาเดียวกันในรุ่นที่ 3 ของเขา โดยทางเทเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดเขาจะขึ้นชกในพิกัด 154 ปอนด์เป็นครั้งแรกกับอิสราเอล มาริมอฟเพื่อเป็นแชมป์โลก WBA และเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลของ WBO ในพิกัด 154 ปอนด์ ซึ่งการชกจะมีขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ที่ BMO Stadium สหรัฐอเมริกา และเขาก็ตั้งเป้าหมายที่จะสร้างประวัติศาสตร์ในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งเทเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์ให้กับคนรุ่นหลังจำผมว่าผมทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมเคยดูเขาชก เขามีความสามารถแข็งแกร่ง แต่ผมเคยชกกับคนที่มีความสามารถและแข็งแกร่งมาก่อน เขามี footwork ที่ดี แต่ผมเคยชกกับคนที่มี footwork ที่ดีมาก่อน เขาลื่นไหลเหมือนปลาไหล แต่ผมเคยชกกับคนที่ลื่นไหลเหมือนปลาไหลมาก่อน มันขึ้นอยู่กับผมที่จะเป็นคนกำหนดจังหวะ และทำสิ่งที่ผมอยากทำบนสังเวียน และแย่งสิ่งที่เขาอยากทำมา เทเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดกล่าว สำหรับทางอิสราเอล มาริมอฟเขาเปิดเผยว่าเทเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดเป็นนักชกคนโปรดของผม ผมชอบการชกของเขา ผมเคารพเขามาก แต่ในวันที่ 3 สิงหาคม หรือตรงกับเช้าวันที่ 4 สิงหาคมตามเวลาในประเทศไทย ผมพร้อมจะไม่มีความลังเล ผมมีความสุขมากที่ได้ยินข่าวว่าผมจะได้ชกกับเขา ครอว์ฟอร์ด ผมไม่ใช่เออร์โรสเปนจูเนียร์ ผมคืออิสราเอล มาริมอฟ และนี่คือรุ่นของผม มาริมอฟกล่าวนั่นเอง